สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เรามาตกปลานะครับ เป็นบ่อบุฟเฟ่ปลากระพงนะครับ บ่อชื่อดังแถวสมุทรสาครนะครับ มาลุ้นกันแล้วครับ วันนี้เราจะได้สักกี่ตัว บาย นี่ครับ เดินตีเหยื่อปลอมรอบบ่อกันเลย โอ้โห บ่อกว้างใหญ่มากครับ ตีเหยื่อปลอมไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ โอ้โห บรรดาน้าๆครับ พี่ๆเพื่อนๆชาวตกปลานะครับ โอ้โห ตอนเย็นๆบ่อนี้บรรยากาศดีมาก นั่นไงครับ น้าๆก็เอาขึ้นมาแล้วครับ น่าจะเป็นปลาเก๋า หรือปลาหมอทะเลไม่แน่ใจครับ น้าเขาบอกว่าใช้กุ้งเป็นลอย ให้เจอหลุมมันก็มีโอกาสได้ล่ะครับ บ่อนี้ก็มีเยอะอยู่นะครับ โอ้โห สุดยอดครับ สำหรับนั่นสองตัวนี้ครับ โอ้โห ใสกำลังงาม เหมาะกับการลวกจิ้มกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห เยี่ยมกันเลยนี่ครับ โอ้โห นี่นะอีกคนนะครับ โอ้โห ได้ปลากระพงไซส์เบิ่มเลยครับ อื้อหือ นี่ครับ ตรงนี้เขาเรียกสะพานน้ำเดือดกันเลยครับ ต้องไปลองครับ ต้องไปลอง เขาบอกปลากระพงเยอะมากตรงนี้ครับ ขึ้นมาแล้วตัวนี้กระพงครับกระพง ได้ที่ใต้สะพาน หน้าที่พักนี่เองครับตัวนี้ โอ้โห ลอยลูกกุ้งไว้นะครับ นี่ครับ ได้แล้วครับตัวที่หนึ่งนะครับ สำหรับทริปนี้ มาครับมาดูกับตัวที่สองนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ได้แถวนี้นะครับแถวที่พักนี่แหละครับโอ้โห